ได้อยู่
พี่สวยพี่
ได้อยู่ใช่ไหม
สวยพี่สวยพี่
ตรงไหนดีอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ย
ได้อยู่ในแก๊สอะได้อยู่ข้างในแก๊ส
ไม่มีล็อกด้วย
ดูให้ตัวอะไร ตัวตลกตัวตลกตัว
ช้าล้าง
ไอ้
อ๋อ
ตลก
เหี้ยนิ้วแดง
โห
เดินไปแก๊สเดินไปแก๊สเดินไปแก๊สอยู่แก๊สอยู่แก๊ส
ใช่ปะ
เอาไป
โหจบเลยอ่ะ
บ้านเล็กก่อน ใครเล่นลุง
เราจะหมดกำลังกันปะเนี่ย
อ๋อไอ้เพื่อนเล่นลุงเอส
เฮ้ยมันง้างแล้วง้างแล้ว มากูแล้วบ้านเล็กก๊อฟ
กูเข้าไม่ทันไอ้เหี้ย
บ้านเล็กก่อนผมเดี๋ยวผม
เดี๋ยวกูเอาไปบ้านใหญ่ให้กูเอาไปบ้านใหญ่ให้
มันเห็นฉันแล้วนะส
ทันในมาที่ทัน
ิ
อยู่กูก๊อฟอยู่กูมาทางนี้
เอาดิมึงไอเจมึงอยู่ข้างในแล้วยังไอเจ
กูทำไมอ่ะ
เอายังเหรอ
กูเพิ่งมา
โอ้โหแล้วบอกทัน
พี่
กำลังลากเข้าไปแล้วบ้านในแก๊สในแก๊สในแก๊ส
เอก เอา
เอาอยู่บ้านเล็ก
เฮีย
อยู่เอาอยู่บ้านเล็กเหรอ
ไอ้เหี้ยปั่น เอออยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไป
เออ
ปั่นกว่า
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออพี่ล่างมาพี่ล่างมา
โอ้ยเนื้อ
มาเร็ว
น้ำหนืดน้ำหนืดเดี๋ยวดิเขาอยู่โคตรไกลอ่ะ
หน้าต่าง หน้าต่าง หน้าต่างแม่กา ใช่เหรอวะ
แล้วมันไม่
โอ้ยกูมาแล้วกูมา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 
เรียบร้อย
เออเห็นแล้ว
มาแล้วอยู่ตัวแรกเลยพี่
พี่โหไอ้เหี้ยหนืดจัดนั่นน่ะ
โคตรไกลอ่ะ
เนื้อ ไอ้เหี้ยกูว่ากูไม่ทันว่ะก๊อฟ
กูบังให้ที
บังเลย เร็วดิโหเดี๋ยวอีกาขึ้น
อย่าฮัลโหลอย่าทำอย่าทำ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดนไอเจลมันไอเจลมัน
ไม่ได้โอ้ยถึงด้วยเหรอ
โดนไปดีโดนไปดี
ถึงด้วยว่ะ
มันดักว่าพี่
เฮ้ยมา
ไอ้มาร์ตี้เตะไม่เข้าตู้เหรอ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงรอบนี้ไม่ทันกูเข้าตู้เข้าตู้กูเข้าตู้ กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วได้แล้วได้แล้วสำเร็จแล้ว
โอเค
อะไร อะไร
พี่เอกไอ้มาร์ตี้
ไอเจ
เออมาพี่มา
ทันเหรอ
ไอเหี้ยแล้วรอบนี้
ทันทัน ทันอยู่ทันอยู่
บระ
ว้าว
โอ้โห เจอกัน
เรียบร้อยแล้ว
เจอกัน
ไอ้มาร์ตี้มึงได้เฝ้าระวังของกูปะเนี่ยได้ใช่ไหม
อะไรวะเฝ้าระวัง
เอา perk ให้มันลด cooldown ไง
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม้หล่นลงมาเองไอ้เหี้ยผีหลอก
เฮ้ย
โอ้ยมาร์ตี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
มันไม่วนเลยก็อยู่ตั้งไกล
ไอ้
ไม่ใช่
มาเขา
เหี้ย
ไม่ใช่กูฮิ
มาไปแล้ว
วอยู่แล้วกูกด spacebar ไอ้เหี้ยเกมกากเกมกากไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยกูปวดหัวแล้วกูจะลบเกมแล้วไอ้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จบเลย
สัตว์เอ้ย
เฉยเลยอ่ะ
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
ล่าสุดเห็นฮิวแตกก็
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฮิวแตกแล้วไม้หล่นลงมาเอง
มีใครอยู่ในบ้านใหญ่บ้างมีใครอยู่ในบ้านใหญ่บ้าง
ปวดหัวเลยว่ะ
เดี๋ยวเข้าพี่
กูดาวเสร็จยังกูดาวเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่บ้านใหญ่อ่ะตรงตู้นี้ตู้ข้างหน้านะ มา
โอเคมาแล้ว
เป็นลมเป็นลมกับซ่อน
เฮ้ย ไอ้มาร์ตี้มึงเข้าตัวนั้นไปเดี๋ยวกูเข้าไป
เป็นลมคือเหี้ยอะไรวะ
พี่เขาอยู่ตู้ข้างในนะที่มันมี3 ตู้อ่ะ
โอเคไอ้ก๊อฟไอ้
กูหลอกกูหลอกกูหลอกว่ามีคนอยู่ในตู้ เปิดอ่ะ
<laughs>
มึงอยู่ข้างในหรือข้างนอกเจ๊
จะเติมจะเติม
วู
ก๊อฟ้ก๊อฟก๊อฟเดี๋ยวมึงต้องรอก๊อฟ
เติมเหรอ
เฮ้ยผมติดหมดกำลัง
จะเติมเหรอจะเติมเหรอ
ไม่เห็นกูหรอกกูเข้ามาเนี่ย กูได้แล้วกูได้แล้ว วนมาวนมาวนมา
กูต้องเล่นแล้วนะไป เฮ้ย
วนมาวนมาเฮ้ยเฮ้ยเกินมากูดมากูดมากูดมะนาว
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ <laughs> ไหวแล้วเจอกัน
เปิบยังเปิบยัง เปิบยัง
ปุ๊บแล้ว
แต่เพื่อนปั่นอ่ะผมปั่นบ้างแล้ว
เออสงสารเพื่อนวะไอ้เหี้ยเพื่อนปั่นอยู่คนเดียว
โอ้โหแล้วมา ระนาบเดียวกันหมดเลยนะ
โอ้แล้วดูแม่งปลา
ไปเอาไอ้มาร์ตี้เอาไอ้มาร์ตี้
จ๊อบเล่นไม้บ้านฟ้าไปแล้วอ่ะโอ้โห
มันผีหลอกไอ้เหี้ยมันไปมันอันนั้นเอง
บ้านฟ้านี่คือตัวเล่นเลยนะตัวทำเลยนะ
เออ
นี่เวดอนหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้มาร์ตี้ฉีกขวามามันจะมีแมสนึงอ่ะเดี๋ยวกูไปดักรอที่ตู้
เฮ้ยกูไม่ทันไอ้เหี้ยกูต้องเข้าอันนี้ก่อน
เออเนี่ยกูอยู่แมสเนี่ยข้างหน้ามึงอ่ะ
เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้
โอเค
กูกำลังเข้านะมึงวนไปก่อนวนไปก่อนนี่แมสเทพไม่ใช่เหรอ
แม่ไหน แม่เทพอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงแมททึบตรงบ้านฟ้าเจอยู่แมททึบ
ไอ้เจ
ไอ้มาร์ตี้กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้
ตรงบ้านฟ้า
กูโดดได้กูโดดได้ทีนึง
โดดแล้วขวามา
ว้าวว้าวแป๊บนึงดิ
แล้วที่กูอยู่ตู้เนี่ยแมสเอลทีเนี่ย
เฮ้ย
ได้ป่ะได้ป่ะ
กูระดับโปรลีกมึงต้องเข้าใจ เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยฮุกอยู่นี่เหรอ
โอ้ยเหี้ยจะถึงแล้ว
โอ้ฮุกไม่ได้อยู่ตรงนี้
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
โคตรจบจัดอ่ะ
ดูดิทุกคนผมต้องแบบเฉยๆวิ่งมาตรงตู้อ่ะผมกระโดดไม่ทัน
เพื่อน เพื่อนไปปั่นไฟคนเดียวเลยว่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วเจไปแล้ว
ไหนบอกระดับโปรลีก
มาหากูแก๊สมาหากูแก๊สมาหากูแก๊สกูลากเข้าแก๊ส
เคผมดึงไอ้มาร์ตี้ก่อน ไหนบอกระดับโปรลีกไงเพื่อน โอเค เด็ก
เขามีรูนว่ะ
ๆใช่ใช่เพื่อนต้องปั่นไฟ
มึงฮิวกูให้เสร็จมึงฮิวกูให้เสร็จแล้วกูจะวิ่งไวปะ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เดี๋ยวต้องลองอ่ะ
คือ perk มันใช้ยังไงแล้วนะ
เพื่อนปั่นไฟโคตรนานอ่ะ
เฮ้ย save the best
ใช่ใช่ save the best นี่ไงสัญญาเลือด
เหรอ เฮ้ยกูวิ่งเร็วเพื่อนกูเร็วกูเร็วมาก
ไปด้วยกันตลอดไปด้วยกันตลอดไปด้วยกันตลอดกูก็วิ่งไว
ไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อน
เราห้ามออกจากกันนะเว้ยมันวิ่งตามเราไม่ทันหรอก
กี่เมตรวะ
กี่วิเหรอ
เฮ้ยเครื่องตรงนี้แบบใกล้เสร็จแล้ว
ตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลา
60 70 แล้ว
กี่เมตรวะไอ้เหี้ย
16 เมตร16 เมตร16 เมตร คู่หูเราอะ
เออโคตรดีเลยไปโคตรดี
กูหูดูโฮ
กูฮิวเพื่อนก่อนกูสงสาร
ไล่พี่เอกเหรอพี่เอก
ใช่
บ้านเล็กตัน
เพื่อน
ใช่
บ้านเล็กตันได้พี่ ถ้าพี่ต้องการ เอาไง
ไม่ไปยังไปไม่ได้
ปั่นก่อนไอ้เหี้ยกูว่าเพื่อนด่าแล้วไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนเอางี้ดีกว่าผมปั่นเครื่องพี่นะ
เฮ้ยวิ่งไวตลอดเลย
อยู่แก๊สอยู่แก๊ส
แล้วเดี๋ยวปั่นเครื่องพี่เอกให้ก่อนนะเครื่องพี่เอกอะที่จะกดไปเสร็จอะ
ดูดิดูดิดูดิกี่วิแล้วเนี่ยกี่วิแล้วเนี่ยยังวิ่งไวอยู่เลยอะ
โคตรไวอะไวตลอดด้วย
ใช่ดิเฮ้ยอะไรวะเกมอะ
โอ้โห โลกกลัวเครื่องเหรอ
เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแก๊สกูไปแก๊สโอ้โหเป็นเทรนเนอร์โคตรไว
เจไป
บ้านเล็ก
เลย
บ้านเล็กก็พี่ไม่ใช่แก๊สป่ะพี่
เออไปไม่ได้ไปไม่ได้เทรนเนอร์ไว
เฮ้ยมันหันมามันหันมาเพื่อนวิ่งใกล้ๆกันไว้ใกล้ๆกันไว้กูจะหลอกว่าเข้า
ไอ้มา ไอ้มาร์ตี้
แต่พี่จะวิ่งเร็วตลอดเลยเหรอวะ
ตู้กูจะหลอกว่าเข้าตู้ มึงออกไปก่อน
มึงเข้าตู้ดิมึงไม่เข้าเหรอ
จ้ากลัวกลัวตรูกลัวตรูไอ้เจ๊
ไอ้มาร์ตี้เข้าดิ เข้าเลย อ้าวผิดตู้ มาดิ พี่ปุ๊บ
ไอ้เจ๊อย่าออกห่างจากกูอย่าออกห่างจากกู
เออรอบบ้านฟ้าเนี่ยมันเอากูมันเอากูต่อมันเอากูต่อ
สวย
โดดหน้าต่างโดดหน้าต่าง
วิ่งไวจัด วิ่งไวจะเอ้ยวิ่งไปวิ่งไปมันตามไม่ทันหรอก
ไอ้เหี้ย วิ่งวิ่งเลย
กูตามไม่ทันหรอก
มาร์ตี้แม็กมาดิ
เอ้ยเยี่ยมันสโลว์โอ้
เอาไวแค่ไหนมึงโดน
ย กูโดน
ไปก่อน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 
เราต้องปั่นครับเราต้องปั่นครับเราเล่นอยู่แล้ว
กูออกแล้ว กี่เมตรกูก็ออกแล้ว
ไอ้มาร์ตี้กลับมาแมทเดิมดิไอ้มาร์ตี้
เฮ้ยมันตามกูเพื่อนโอ้โหมาบังกูทีกูเจอตัวเทมไฟมันด้วยแหละ
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ มาร์ตี้วิ่งวิ่งมา
เออนี่ไงกูให้มึงบังอยู่เนี่ย มันดักมันดัก
จะเอามึงให้ได้เพื่อน
เฮ้ยเอ้ยมันไปไหนวะ
เอาปัญหามึงอยู่
เฮ้ยมาร์ตี้มันเอามึงนะ
หาไม่เจอ
เจเจนี่มันเป็น save the best เจเป็นนี่มันขาแมงมุมมัน
เออมึงต้อง
ไอ้มาร์ตี้ไอ้มาร์ตี้
ไม่ตีมัน
มาบังมึง
กูอยู่ตู้
ไม่ตี
ต้องมาบังตู้ไหน
มาเทพมาเทพ
ตู้นี้เลยเหรอตู้นี้เลยปะ
เออแมทเทพเนี่ยแมทเทพเนี่ยเออใกล้ๆเนี่ยเออเนี่ยแมทเนี่ยแหละแมทเนี่ยแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่เดินมันเดิน่
นั่นแน นั่นแน
เฮ้ยหลอกไฟหลอก่ไฟหลอกไฟหลอกไฟ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน
หลอกไปหลอกสายตาหลอกสาย่ตาเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ไฟฉายไปหนึ่งดอก
เอ้ย
สว่างสวัย
กูไปแล้ว
สว่างสองมันเหนื่อยหน้าเลย
เฮ้ยถ้าอยู่ด้วยกันแม่งไวตลอดอ่ะกูบอกเลยเหี้ย
อะไรกูอยู่ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ เปิดตู้เปิดตู้ <laughs> เปิดตู้ มันเปิดตู้เพื่อน มันเปิดตู้
เฮ้ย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 กูต้องการกูต้องการ
เปิดตู้แล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนกันโดดเปล่ามีใครโดดเปล่า
ไล่ผม
เดี๋ยวนะ
มาไล่ผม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 
ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย กูช่วยเพื่อนปั่นไฟก่อนไอ้เหี้ย
กูปั่นอยู่กลางแมป
สวัสดีครับเฮ้ยคนมีคู่อ่ะเกินไปเกินไป
โอ้ยมาร์ตี้ตันให้กูเลยดี
กูมึงอยู่ไหนกูอยู่แก๊สกับเพื่อน
แมทเทพ
แมทเทพแมทเทพ
เจอยู่แมทเทพที่มึงที่โดดให้มึงเมื่อกี้
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
มันไม่ถีบไม้นักทีวะบ้านเล็กป่ะบ้านเล็กป่ะลากไปได้อยู่นะ
เพื่อนอ่ะกูไปรับมึงใช้ไม้ยังอันนั้นอ่ะ
ใช้ไปแล้วแต่มันไม่ถีบกูเลยวนได้นานเลยเนี่ย
เดี๋ยวกู เฮ้ยเพื่อนดักมาดักมาดักมาดักกระถีบแล้วกระถีบแล้วกระทืบ
ถีบป่ะเหรอ
ถีบ
เออ
ตะถีบ
แมนนั่นแหละแมนมาร์ตี้สแตนไม้แมนนั้นอ่ะตรงนี้มีไม้กันเลยแทน
มากูเข้าแล้ว
เออมาดิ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  มาแล้ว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 
ปั่นอยู่เพื่อนกลางแมป
มันตายใจยังไงล่ะ
มันไม่เอามึงหรอกมึงเป็นเหยื่อมันอะมา
ไอ้มา
เฮ้ย
กูฮิว
ร์ตี้เออ
มันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อน
แล้วเราจะวิ่งไว
มันเอากูยาวเลยเมื่อกี้ รถคูดาวอยู่พี่ อีกสักหน่อย
พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่องอยู่แก๊สอยู่แก๊ส
โอเคพี่
กูต้องฮิวคนเป็นเหยื่อแล้วคนเป็นเหยื่อฮิวเหยื่อฮิวกูเนี่ยเห็นปะวิ่ง
เฮ้ยเอ็มพัตตี้เร็วตลอดเวลาเฮ้ยปั่นเครื่องนี้ดิ
ปัน
พี่เอกไล่พี่อยู่เปล่า
มันไล่เพื่อนอยู่กลางแมป
โอเคได้อยู่ ตันตู้พร้อมตอนนี้ มีไม้แค่ตรงมีไม้แค่แผ่นเดียวนะมาร์ตี้แค่นี้นะ
เออ
น่ะข้างหลังหินซอกอ่ะ
อยู่ไหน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 
มันอยู่กับเพื่อนกลางมันอยู่กับเพื่อนกลางแมป
แมทเทพพี่ ทำไมพี่อะผมอยู่แมทเทพเมื่อกี้ที่ผมจุกอ่ะ
โอเคเอ้ยมันไม่ไล่เอ้ยมาไล่ไล่ไล่เดี๋ยวจะลากมันตรงบ้านฟ้าก่อน
มันไม่แอดออนแดงเดี๋ยวมันใส่นั้นมันเฮ้ย
เฮ้ยมันมาหาเรามาร์ตี้
เอ้ยเดินไปครับเดินไปแมทเทพอ่ะ
ไอเจกูจะเข้าตู้กูจะเข้าตู้ตรงนี้นะกูจะเข้าตู้ตรงนี้นะ
เออมันมาหา ตู้ไหน LT เหรอ
เออนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ริมขอบ
โอเคเดี๋ยวกูเนี่ย
เฮ้ยสัตว์วิ่งไวหายเลย
มึงพร้อมแล้วใช่ไหม
มันเห็นวะ <laughs> มันเดินอ้อมมันเดินอ้อม ว้าว
ไอ้เหี้ย
what อะไรอะไรวะเนี่ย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 
อะไรอ่ะ ตันวะ ทำไมไม่ตันน่ะ
เจ๊ช่วยกูด้วย กูสตันแล้ว
นี่ เป๊
โอ้ย ตัวกูลอยขึ้นฟ้า
เห็นคือเห็น
ไอ้ ตอนมันกดตีตัวกูลอยขึ้นฟ้ากูพับช้าเลย
กูเห็นแล้ว
เฮ้ย โคตรเหี้ยเลย
แต่ก็เอาดิครบร้อยคนดูดูดิร้อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นพี่เอก
ห่วยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเราตั้งใจแล้วมันก็ตึกขึ้นมาตึกขึ้นมา
เจ
โอเคเฮ้ยเพื่อนกำลังมาเพื่อนกำลังมาพี่เอกลากไปไกลดีละดีละดีละเพื่อนมาละ
ล้มว่ะ แล้วไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เพื่อนมาละเพื่อนมาละเดี๋ยวมาตี้
เฮ้ยกูลอยเกิน เฮ้ยกูอะไรกูข้ามอะไรเนี่ยกูกระโดดข้ามหน้าต่างอีก
เฮ้ย หน้าต่าง ข้ามหน้าต่าง เพื่อนมาเร็วเพื่อน มาเร็ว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 
ห่วยเอ้ยโดนหลอก
มึงจะ อะไร
จะย่อทำไมอ่ะ
เจมึงฮิวกูอย่าให้เพื่อนฮิวเราจะได้วิ่งไว
เออ
โอเค
เรียบร้อย หลบอยู่นี่เดี๋ยวค่อยไปช่วยพี่เอก
เล่นกับ MARTIIE ทีไรลอยตลอดเออ
เฮ้ยกูโดนอุ้ม เฮ้ย เอ้ยกูไปไม่ได้
หิวกูดิ
ช่วยกูด้วยเคฮิวดิ
หิวกูดิ
ไอ้แก แก
ไอ้ลุงมันงงอยู่ไอ้สัส ลุงมันงงอยู่เฮ้ย
ไอ้เพื่อนมึงฮิวเพื่อนไอ้ลุง
เพื่อน หิวดิ
ไปแล้ว
ไอ้ลุงแม่งมัวแต่ยืนเอ้าตัวกูเป็นอะไรเนี่ย เจมา
ไอ้มาร์ตี้หิวกูดิ
ฮิวเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอเพื่อนแล้วเพื่อนล้มแล้ว
หิวกู มึงไปช่วยพี่เอกได้ป่ะเดี๋ยวกูเปิดประตูให้ตรงนี้เลย
กูช่วยไม่ได้หรอกมึงดูร่างกายกูซะก่อนดิ
เออ มึงเปิดประตูมึงเปิดประตู
ไอ้เหี้ยดูดิ <laughs> วู้กูโดนแขวนกูโดนแขวน
ไอ้เหี้ย
กูเปิดประตู
ไอ้เหี้ยจิตเชื่อมโยงเหรอ
ไอ้เหี้ยเกมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไป
พี่เอกก่อน
เดี๋ยวกูแยกไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูแยกไปช่วยเพื่อนมึง
พี่เอก
ทันเหรอวะทันดิ save มัน save the best นะระวังโดนดึงหลังนะ
ไอ้สัตว์
สวยเจ ไปพี่บอกให้เออไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปโดดโดดโดดบ้านฟ้าไป
เฮ้ย
โอ้ my god ไม่ทันว่ะพี่ล้มแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เซฟเดอะเบส
ไม่โดนแขวนผมยังไม่โดนแขวน
ก็ให้น้องก็ให้
เออพี่มีลุกพี่มีลุกพี่มีลุก
โอเคโอเค
น้องก็ให้น้อง
ผมไม่มีเฮ้ยเปิดประตูสักคนดิเฮ้ย
เปิดแล้วประตูดวงแก๊สเปิดแล้วเจคานมาพี่เจคานมาพี่
ข้างหลังอ๋อข้างข้างเหรอ
ครบแล้วคานมาพี่ครบแล้วคานมาพี่
เดี๋ยวผมครบให้เต็มก่อน
มันกำลังกลับมาว่ะ กำลังกลับมาว่ะ
ไอ้
เฮ้ยแล้วเพื่อน
มาร์ตี้มึงมาร์ตี้มึงรอดนะดิมึง
เปิดประตูเหรอ
ไม่กลับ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 
มาพี่มาพี่
อุ้ยเหี้ยตัวกูลอย
ต้องตามตู้มันก่อนออกแล้วล่ะ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟประตูเมื่อกี้ มึงเปิดยัง
ยังแต่เพื่อนเปิดหลังแก๊สแล้ว
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เจตรงนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่เสร็จ
มันกลับมา ใช่ พี่เอกมันเอาพี่ผมอยู่บ้านเล็กนะตู้อะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ตู้บ้านเล็กไอ้มาร์ตี้มาตู้มาร์ตี้มาฮิวหน่อยฮิวหน่อย
มาฮิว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  เฮ้ยกูโดนจับในตู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มีทางหลังพี่มีทางหลัง
เหี้ย
ช่วย
แทงหลังได้
เฮ้ยออกเร็วออกเลยประตูแก๊สประตูแก๊ส
เออ
ออกประตูแก๊ส
เจไปออกกูจะได้ออกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกูก็ชะงักอะไรก็ไม่รู้
ออกได้ดิ
ออกได้เฮ้ยมาร์ตี้ฮิวก่อนดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่ามาร์ตี้
เพื่อน กูทำไม
ฮิวก่อนดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าปะ
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
อาการไม่สู้ดีว่ะไอ้มาร์ตี้ จิตเชื่อมโยงกันหลายคนเกิน
เป็นคนเดียวกันไง
โอ้โหเฮียแล้วมึงฮิวก็ได้ปะน่ะฮิวกูหน่อยมาเพื่อน
เฮ้ย
ฮิวกูให้เสร็จนะ
โคตรขำเลยเลย
ฮิวกูให้เสร็จฮิวกูให้เสร็จ
เหมือนผมเลยอะเหมือนผมที่เล่นด่านหิมะตอนนั้นอะที่เล่นเนี่ยด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกันเลย
โอ้โหแย่แล้วไอ้สัตว์
มันไม่เห็น
ถอยดิ มาร์ตี้ประกบหลังกูไว้
เพื่อนมึงวิ่งไปหามันหรือเปล่า ออกได้แล้วออกได้แล้วมั้ง
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
มันหาเปิดตู้อยู่ไปไปไป
ลองมันดักเอ้ย
เจ๊ เจ๊เจ๊
มาร์ตี้
เฮ้ยกูไม่ได้กูลอยขึ้นไปบนฟ้ากูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูตาย
ลาก่อนกูลอยขึ้นไปบนฟ้าตอนมันจะตีอ่ะมึงดูดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย้
ไอ้เหี้ยเอ ย
คานออกคานออกคานออกคาน
ไอ้
เหี้ยอะไรมาดิอ่ะคานออกไม่ได้หรอก
ออก
โอ้ย
มันมีเสาเดียวเพื่อนมันมีเสาเดียวมึงต้องออกแล้ว
เอ้ยเกม กูเชื่อเลยว่ะ
ไม่จริง ให้ตายเถอะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เสาใกล้ๆก็มีอยู่มันไม่มีใครตายอ่ะ
เหี้ยกอบ
มันมีน้ำหนืดอีกอยู่ดีอ่ะสายดินเสร็จก็น่าจะนี่อยู่ นะ <laughs>
ลีลาไอ้สัส
ฟาดกูซ้ำเฮ้ยมาตี้เพิ่งดีกูยังไม่ดิ้นเลย
เอาเหรอกูตายไปแล้วแหละ
โอ้โห
มึงได้ดิ้นอยู่มึงได้ดิ้นอยู่
ไม่เคยจะดิ้นหลุดหรอก
เฮ้ยหยุดว่ะ
โอ้ my god
ไปใกล้ๆประตูที่สุดไปใกล้ประตูที่สุด
โอ้ my god
ไป ใกล้ประตูที่สุดมีแทงหลังอยู่ไปใกล้ประตูที่สุด
แทงโดนหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนแทงโดนหรือเปล่าเพื่อนแทงโดนหรือเปล่า
น่าจะได้นะเพราะถ้าล้มถ้าล้มมันจะเวลามันจะลดช้า ทันอยู่
เพื่อนสู้
สวย
ทันอยู่ครับทันยังไงก็ทันเอ้ยเหี้ยอุ้มลงมาพอตกลงมาปุ๊บจะโดนแทงเลยป่ะ
อ้าว
ออกว่ะเฮ้ย
โอ้โห เกือบแตก
กูว่ามาอุ้มช้าไปอุ้มแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ออกเลยอ่ะ
เกือบแตก มันลงปุ๊บมันออกเลยอ่ะมันก็ พอดีเส้นพอดีอ่ะผมว่า เชี่ยรอดเฉย
เอ๊ะก็เป็นอะไรอ่ะตัวลอย